บอกพี่น้องนี่นะโอ้ยงามครับงามเลยเป็นเมืองที่ท่านสมัยสวัสดีสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น,อน,น้องค่ะเนาะตอนนี้ผมอยุ่ที่เมืองทองธาน,นีแล้วเด้อพี่น้องใหญ่ใหญ่แบบ การงานสร้างอ่ะแบบมันเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่ใหญ่อะพี่น้องนี่ถะบม,มองจอดรถกับบางี่ใหญ่หนึ่งเดี๋ยวพิมนสิวาพี่น้องไปบงน,นี่พิมพ์กับเขามาจากถนนติวานนท์แล้วล่ะก็เริ่มเขามาสู่เมืองทองท่าน,นี้ก็จะเป็นถนนบอนสตรีทเนาะมันจะมีทางเขาเป็นชิบชิบทางพี่น้องบพว่าจะเป็นถนนป๊อปปูลา่าแล้วก็อีกหลายๆถนนทางเขาเนาะตึก เรียงเลียงกันนี่ทางสร้งเกตมาจากทางด่วนอุรัสยาเนาะพี่น้องฮัสเซนแบบเรียงกันเป็นแถวเลยเนาะความสวยงามเมืองทองก็เป็นเมืองที่เป็นโครงการพื้นที่เชิงพาณิชยกรรมแบบผสมผสานเนาะเป็นโครงการขนาดใหญ่ในเครือข่ายบริษัทบางกอกแลนเนาะพี่น้องเป็นซื้อเดิมนะเป็นหมู่บ้านเมืองทองนิเลศสามเนาะบริษัทบางกอกแลนเนะี่ยซึ่งเป็นพี่น้องกับอัน ตระกูลการจาภาคเนาะซึ่งร่ำรวยมีธุรกิจการค้าและการผลิตอันนาฬิกาอยู่ที่ฮ่องกงเนาะแบบล่างและการว่างพังทั้งเบิดเลยเหตุขึ้นมาจากทีมงานที่ฮ่องกงเนาะพี่นองดังนั้นเฮาสิเห็นว่าตามแนวตึกคอนโดและมินิออฟฟิศตามถนนบอนสตรีทเนี่ยยังแบบทันสมัยเนาะยังเบ่งแบบความสวยงามอะทั้งที่ผ่านมาแล้ว30ปีเนาะ อันนี้เป็นหมู่บ้านจะสันเนาะด้านหลังของคอนโดเนาะพี่น้องหมู่บ้านจะสันเก่าแก่เนี่ยด้านหลังเป็นหมู่บ้านตามถนนบอลสตรีทเนี่ยเราสังเกตว่าซิมีห่านนวดลายพี่น้องพิมพ์เห็นติดๆกันเลยมันจะมีป้ายบอกว่าร้านนวดเนาะและกามีคล้ายสินค้าบว่าสิเป็นอาหารหรือว่าเฮดออฟฟิศจังสีเนาะการบริหารทั้งบรดของเมืองทองนีงก่กคที่ทา ที่แรกกับแบบหล่มเลวลูกค้านเ,นเนื่องจากว่าเป็นโครงการที่มันใหญ่ใหีนเลยแล้วก็มีทั้งส่วนที่ได้ดีแล้วกะหล่มเล็วเนาะอย่างเช่นที่เข้าเห็นนี่คือคอนโดตามถนนบอนสตรีทเนาะที่ถูกปล่อยห่างอยู่หลายปีก่อนสีเอามาประมูลแล้วก็ปรับปรปุงขายในปัจจุบันเนาะพี่น้องบางบางตึกก็ยังแบบเก่าแก่นะยังบหมันทดานในทาสียังบหมันทด้นปรปับปรุง อันนี้ห้องแฮมเก่าพี่น้องคีรีของคุณคีรีการเจ้าภาพเจ้าของ BTS แต่พิมพ์เห็นว่าตึกข้างหน้านี่เป็นคอนโดแบบยังบระเทศไในประปรุงแต่ว่าดูแบบคลาสสิกสวยงามไปอีกแบบเนาะนี่อันคางคางเนี่เขากำลังเห็ดแบบประปรุงอยู่ก่อสร้า,างน,น,นี่ซีมันสีต่างจากตึกข้างหน้านี่ หนาจะเป็นสีเหลืองแต่ตึกด่านนี้จะเป็นแบบยังสีเดิมเนาะหันอาหารน้านดูรู้ี่มหาวิทยาลัยสุโขท,ทยัย ชวนวาการจัดศูนย์ประชุมแสดงสินค้าเฮดไดดี้น้องพี่น้อง่านนี้เนาะเฮดไดดี้ขึ้นมาแบบตามลำดับนะหลังจากจบเอเชียนเกมครั้งที่13จนปัจจุบันในกลายเป็นศูนย์แสดงสินค้านะขนาดใหญ่เน้องพี่น้องนี่บอกว่าสิเป็นจัดคอนเสิร์ตท,ที่ดีที่สุดในประเทศไทยเนาะ เมืองทองนี่ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่ท่านสมัยแล้วก็กว้างใหญ่นะพี่น้องเพราะว่าในภายในนี่มีครบทุกอย่างบว่าซิมีสนามฟุตบอลเนาะอย่างเช่นเนาะ scg stadium เนาะแล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทย the tennis academy of asia แล้วก็ยังมีวัดเนาะภายในนี่ยก็มีวัดมีโฮงแหมด้านซ้ายมือนี่เป็นโฮงแหมพี่น้องมีวัดวัดสอวาวัดพาสุมณีจักเนาะแล้วก็มีโฮงเฮียนนำโ้องเฮียนอะอย่างเช่นอะ้องเฮียน เซนฟรานซิสเซเวียเนาะนี่ด้านนี้เป็นห้งแฮมนี่หารอาหารพี่น้อง นี่มองนั่งค่ะอาพี่น้องก็งออยั่ขนาดเลยเห็นป้ายขึนมองสกายวอล์คเขาซิมีงานนะพี่น้องรับสร้างบ้านน่ะน่าจะประมาณ10-14มีนาคมปี64เนะ ให้วางกมามเบิงได้ไปบอกสัญ,ญลักษณ์ทางไปเนาะวมาสจเป็นหอหนสไปทางในลูกซ้อน4ี่บอกเนาะหอห้าหรือสิบสอมนี่ก็เป็นขังทําอิดค้องพิมพ์เนาะถี่วาใไดมาเยี่ยมสมเมืองทองธานีพี่เนอะเคยได้ยินแต่ในโทรทัศน์หรือว่าเห็นในอินเทอร์เนต็ตเนะาะบ่เคยเขามาสัมผัสภายในจักเถื่อพี่น้อะมันกว้างใหญ่เลย คือมันยางบาไวอะมันต้องนัง่งรถดือว่าสินั่งรถล่างอะไรขี่ออมหอบไปถ่ายบึงหอบเมืองทองนี้เนาะต่อไปในอนาะคตเทาเวลาสิมาเมืองทองกับบางจากอีกแล้วนะ้องพี่น้องเพราะว่า,าใส้ใส่รถไฟฟ้าสีชมพูนาะโมโรเดลส่วนต่อขยายเขาสิเขามาหอดเมืองทองเนาะมีทั้งเบิกับประมาณสองสถานีน้วกันเนาะบริเวณนะสถานี Impact Challenger แล้วก็สถานีอีกสถานีหนึ่งเนาะ เขามาด่านหน้าของทะเลสาบเมืงองทองธานีบริเวณทะเลสาบเนี่ยซึ่งสิเป็นส่วนหนึ่งของสถานีย่อยโมโรเดลสีชมพูเนาะเมื่อก่อนเนี่ยมันสีใหญ่กว่าที่เป็นอยู่นะพี่น้องแต่ว่ามันถึกแบ่งเอาไปสัง่งทาวโฮมแน่ยหล่ะกะัเอาไปเห็ดอันสนามรถโกคาเนาะพี่น้องรถอันน้อยอนะันนั้นเตีย้ยเตียเต้ยนะที่เห็นสนามไปตะหางเอลีพี่น้องมันเป็นกลมๆวงว,งว,งวงนนะ่ะสีน้ำเงินน้ำเงินน่ะ มันเป็นสนามแข่งรถโกคาส่วนด้านนี้ก็เป็นอาคารของ Impact Forum หนึ่งเนาะพี่น,น้องนี่มันชิมีไปข้างด้านนี่ นี่นะัานรังของอาคารที่เขาคนส่งสินค้าเวลาจัดแสดงให้บอกทางขึ้นเขาสิขึ้นแบบสายสะพานขึ้นไปบแบบย่าๆเนี่ยเนี่ยแต่ละตึกแต่ละอาคารนี่พิมพ์เห็นว่าเขาส้าง่งอันเป็นสกายอล์กพี่น้องเชื่อมต่อทุกอาคารเลยที่มันจัดแสดงสินค้านี่นะตอนนี้เขาจอดรถห็นบอกพี่นะ้องเป็นสันเป็นสัน ไปไไ้พกันอ,อยู่เมือองานีสวโควิดเนี่ยก็คนการสิน้อยแน่น้องพี่น้องเพราะเขาบไรไิจัดการแสดงยังไรนะ ปกติเห็นเขาว่าคน,นี่เขามานี่ร้ายขนาดในเมืองทองนี่นี่รถก็บ่ค่อยมีกล้องมันช่างกันมหาวิทยาลัยศิลปากรมีอันเดียวในเมืองทองคาะี่อ๋อนึนตึกเดียวเอง ราคาเนี่ยท่านสมัยขนาดพี่น้องเขาส้างแล้วบดลบนไดน,นะคอสโมเนี่ยด้านในมันสิมีอันตลาดสดแล้วก็มีสินค้าจำนวนหลายเนาะนี่มีสกายวอล์คเชื่อมต่อเขาฮะด้านในนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกหลานอาหารกับไลนหลาย,ลายพี่น้องโอ้สิเป็นปั๊มน้ำมันกับมีได้แน่แ่ นี่ตึกออฟฟิศใหญ่ๆข้างหน้าเนี่ยเป็นสำนักงานของเจ้าของเมืองทองธานีเนาะพี่เนองแบงคอกแลนด์อ่ะนี่ยใหญ่ๆซ้องขางเลยซีม่วงนี่ด้านในนี่มีการเฮ็ดทุกอย่างเนาะครบวงจรบอกว่าสิเป็นจัดแต่งงานหรือว่าประกวดนา่งงอกนางงามจริี่นะด้านหน้าเนี่ยเป็นของสำนักงานเกษตรกรไทยเนาะเป็นแบงค์ใหญ่คือการพี่นาะ้องขางซ้ายขวา มนะสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศมีปืนใหญ่นำสกายวอล์กนี่พลสีสางเชื่อมต่อทุกๆอาคารเลยน,น้องเพราะว่าเวลาเขาจัดแสดงสินค้าเนี่ยคนมันลหล่ะนะต้องใส่สไกายวอลก์กนำแลวก็ทางลุมนำย่างขังเทิงกับเชื่อมต่อไปทุกอาคารเลยสะดวกสบายเนาะน,นี่ ไม่เทิงว่าอาคารที่เป็นโซนที่เขาจะแสดงสินค้านะฝั่งขว้าเหมยเ่ยก็เป็นห้องแหมเนอกเนหะ็นไะ ขวามืออันนี้เป็นทะเลสาบเมืองทองเนาะพี่น้องแล้วก็มีสนามแข่งรถโกคาเนาะนี่พิมพ์สกับไปทางอันถนนติวานนท์ค้ากับนาะพี่น้องคว้ามือเป็นทางเข้ามาจากถนนติวนนนานนท์แล้วก็ผ่านอันนี้แหละถนนบอนสตรีทนี่นะของเมงืองทอง ตอนนี้นี่มึงท่องเค้าก็บ,บรไจัดอียังเนาะคนมันกะสิน้อยแน่นาถ้ามือดเพิ่นจัดมีการจัดแสดงขึ้นมาบ่ว่าสิเป็นสินค้าต่างๆแน่ impact อ่ะนะฮาสิมาใหม่เนาะมาเบิ่งใหม่แต่ตอนนี้พิมบ่ได้เข้ามาด้านในมันกบ่มีหยังเนาะเาบ่ได้ขายอีหยังบรจัดอีหยังนช่วงนี้อีกอย่างกสิเป็นช่วงอันโรคระบาดนำคนก็น,น้อยนะ ปกติเหเาว่าร์ลติดด่านในน้อเขามีการจัดแสดงสินค้าลัวคอนเสิร์ตรถสิติดภายในเมืองท่องถนี่าวามาส่วงเล,ลนือรถกระปติดน้องพื้นที่จอดรถกวางสะดวกอยู่เส้นทางหนึ่งก็มีสายไฟน้องไขๆคือกันกับอยู่ซอยสุขุมวิทซอยสอี่น้องแต่อันนี้ ต่างที่ว่าเขาปลูกอันต้นมะพร้าวงามๆถ้าเห็นแบบโบเคยมาเนี่ยอาจจะคิดว่ามันมันอยู่มองได้สักแห่งนี่คิดบ่ออกแล้วถ้าเป็นพิมพ์นคนขีดบอ,อกมันอยู่ใส่โบเคยมาเนาะใครสีมาเบางทองมองจอดรถมองนี้เด้อพี่น้องฝั่งอื่นนะมันสเสียสาวบาทฝั่งเนี่ยตรงข้ามกับอิมแพกเลยเนี่ยโบเสียฟรี การรีวิวเมืองขอฮแ่นี่ะพีนมกับเขาเจบเพียงเท่านน้องๆเขาขอบใจพี่น้อง่าฮอที่ติดตามของขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้ทานท,านที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามสำหรับคลิปนี้ทามีขอผิดพลาดประการไดต้องขอโทษขอไว้ยนาเลยค่ะบายบายสบายดีกว้างใหญ่บ่พี่น้อง